สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาทำกับข้าวให้ทีมงานทานค่ะ กับข้าวเป็นอะไรไม่บอกค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ เตรียมกระทะแล้วตอนนี้เปิดแก๊สก่อน มันเปิดยากมากเลยอะ ได้แล้ว อันนี้เราก็ต้องเปิดไฟก่อน
มีเสียงพร้อม
แก๊สมาแล้ว เดี๋ยวทำกับข้าวก่อน แล้วผักใส่ก่อนนะ วันนี้เราจะทำอะไรกันดีอ่ะ ทอทงอยากกินอะไรอ่ะ
หูฉลามครับ
ผัดเผ็ดมดไหม
เจอเอาตับ
มีมดเต็มเลยเนี่ย
เอาผัดเผ็ดตับซุยได้ไหมครับ ตับยุง
เดี๋ยวมาเจอมะเขือ จะเอามะเขือมาผัด ใส่ลูกเดียวก็พอกินทุกคน
นี่แมคโครเนี่ยเหมือนจะอร่อยนะกับข้าวเนี่ยโอ้
กับข้าวลอยฟ้า ไม่ร้อนเลยกระทะน่ะ วันนี้ทุกคนจะได้กินฝีมือคุณนินนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ
ตก
<laughs> มืดไหมมืดไหม ย้อนแสงหรือเปล่า
ไม่ไม่ ไม่ไม่
ถ้าถ่ายไม่ดีตากล้องทอทงฮานามินะคะ คอมเมนต์ด่าได้ค่ะ ถ่ายให้คุณนินไม่สวย
ผมไม่ทราบ
เสร็จแล้วมาดูกับข้าวเสร็จแล้ว
ไหนข้าว โอ้เป็นตาน่ากินแท้
ผัดมะเขือ นี่ ต้องกินให้หมดนะ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้อาทงเอาใส่จานนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ